ข่าวเรื่องเราโดน
ยืมเงิน4 ล้านเขาโยงว่า
หมายถึงว่าคุณต้นหอมมาเหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็ถูกยืมเงิน4 ล้านแล้วไม่คืนเขา ผมเนี่ยนะวันก่อนเพิ่งถามเลยว่าหอมกูยืม10,000ดิ มันบอกว่ากูไม่ให้ เรื่องเงินกูไม่ให้ที่เวลามันอยากได้ที200,000 ล้านหนึ่งนะผมโอนให้มันอย่ามาคิดเลยว่า4 ล้านมันจะเป็นผมเพราะ10,000มันยังไม่ให้เลยครับ
ไม่ให้เลย
เออสงสารนาง
แล้วงงไหมทำไมอยู่ดีมันโยงมาเป็นพี่บอย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เคยยืมแล้วมันไม่ให้
งงไหมอยู่ดีเขาโยงมาเป็นเราเพราะว่าเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมา
อ่าฮะทำไมฮะช่วงที่ผ่านมา
พี่บอยงงไหม
เลยนะ
พี่บอยงงไหมโยง
งงไหมแบบอยู่ๆโดนโยง
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าโดนโยงอะไรเลยครับ
หรือเป็นเพราะแบบ
เรื่องยืมเงิน
เราสนิทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะนึกถึงพี่บอยคนแรก
อ๋อโดนโยงไปก็ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผม เรื่องยืมเล็กๆน้อยๆเขาคงให้อยู่แล้วแหละแต่แบบว่าคงวิ4 ล้านไม่ยืมอะไรกันขนาดนั้นหรอก
แล้วปกติเรายืมเขาบ่อยนะคุณต้นหอมมา
ปกติเขายืมเรา บ่อยมากครับผม
แสดงว่าเราดูมีฐานะ
เราดูมีฐานะหลังๆเราก็ไม่ให้แล้วนะ เพราะข่าวมันเยอะ
ทำไมเราถึงมั่นใจในการให้เพื่อนยืมเพราะบางคนบอกว่าเพื่อนยืมนี่เป็นการตัดเพื่อน
พี่โดพี่เซฟครับถอยนิดนึงได้ไหมครับ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนคือต้นหอมอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันไงแล้วก็ทุกครั้งมันก็จะมีเหตุผลเรื่องแบบ เรื่องเศร้าๆมาให้หน่อยเราก็ต้องใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เขายืมอะไรเงี้ยแต่
แต่ลองยกตัวอย่างได้ไหมเรื่องไหนที่รู้สึกว่ามาเล่ามาแล้วเล่าได้ที่รู้สึกว่าอุ้ย
ให้
โอนให้เลย
เพราะว่าคุณต้นหอมก็ดูมีฐานะอยู่เหมือนกัน
บอย โอนให้กู200,000ก่อนแต่ตอนเนี้ยพ่อกูอยู่โรงพยาบาล เอาเขาอยู่จริงๆโอนจริงๆก็ยังประหลาดใจว่า
แล้วโอนจริง
ธนาคารมึงไม่มีเหรอทำไมต้องให้กูโอนนึกออกไหมบอกว่าโอนไปก่อนโอนไปโรงพยาบาลเลยแล้วเดี๋ยวเอาคืนให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอนเข้าโรงพยาบาลไม่ได้โอนให้คุณต้นหอม
โอนให้มันนี่แหละมันก็จะโอนต่อไป
ไม่ใช่ call center ใช่ไหมตอนเขาโทรมา
ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์ครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ก็ถามเสร็จผมโทรกลับไปถามอีกทีว่าใช่มึงหรือเปล่า
แล้วเขาว่าไงเขาขอบคุณเป็นจริงจังเลยนะ
ระแวงอยู่เหมือนกัน กลัวเป็น AI ปลอมเสียงมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอนี้เขามีแบบว่าเขาไม่ได้โดนใช้หนี้4 ล้านเราได้โทรไปถามไหมว่ามึงใครยืมมึง
ถามแล้ว
ไม่มี
คำตอบ
ไม่มีความ
เขามีคำใบ้ไหมคะ
ใส่ใจแหละใส่ใจ
อยากรู้
เป็นห่วง เป็นห่วงเพื่อน
ว่าคนอย่างมันยังโดนเหรอ เราอยาก
คำใบ้คำใบ้พี่บอย
เล่าได้ไหมว่าทำไม
ไม่ ต้องมาใบ้ไม่เอาไม่อยากไป
เล่าได้ไหมสาเหตุทำไมก็ถึงให้ยืมทั้ง4 ล้านเพราะมันค่อนข้างเยอะ
อันนี้ยังไม่ผมต้องเป็นคนพูดเหรอเนี่ย
อยากรู้อยาก
แต่แล้วแต่ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่เป็นคนพูดแค่เล่าให้ฟังว่า
เอาเท่าที่พูดได้
เราแต่เรา
โทรไปกำลังใจเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเนี่ย
ยังแบบห่วงเขาไหมล่ะ
มันจะมีอะไรกลับมาที่ผมไหมอะถ้าผมพู
ห่วงไหมห่วง
พูดก่อน
ดได้เหรอครับ <laughs> ก็เป็นห่วงเขาก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยใครวะยืมไป4
ลองพูดก่อน
ล้านแน่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าผมพูดออกไปก็คือมันเป็นเรื่องของต้นหอมเขาเนาะแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นละเอียดอ่อนกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมขอไม่ตอบดีกว่าแต่ก็มันเป็นเรื่องเงินนี่แหละก็มีการเสียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตกใจไหมทำไมเพื่อนเราใจป้ำให้พวก4 ล้าน
มันอาจจะ ไม่ได้เป็นเรื่องของการให้ก็ได้
การค้าชำระอย่างนี้ไหมคะ
อะไรมันเสน่หาเราหรือว่ายังไง
อาจจะทำงานหรือเปล่า
อ๋อทำงานลงทุนไปแต่ยังไม่ได้คืน
ใช่ ครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าคนจะต้องบอกเงินสด4 ล้านไม่มีทางให้
เออ
แต่ถ้าเป็นน่าจะเป็นแบบวิธีอื่นวิธีอื่น
ค่ะ
คือเราก็ต้องเปลี่ยนแผนในการบอกเขา ไม่โดยไม่ยืมเป็นชวนข้างหน้าข้างหน้า ให้เรา
<laughs> อย่าต้องให้ถึงขนาดนั้นเลย
จริงๆพี่บอยมองยังไงกับการที่ให้เพื่อนยืมเงินหรือเพื่อนมายืมเงินเรา
จริงๆมันแล้วแต่คนจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการยืมเงินอ่ะผมว่า มันเป็นสิ่งน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่สุดในการให้แต่จริงๆถ้าเพื่อนรักกันอ่ะ รู้จักกันมาอะไรเงี้ยการถ้าเพื่อนมีปัญหาเนาะแล้วเรายังไม่มีปัญหา
อืม
ถ้าเราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่แล้วแต่บุคคลอ่ะอย่างผมตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงอ่ะผมไปยืมใครไม่มีใครให้นะ
อืม
เพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเรื่องเงินมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบ เออ sensitive ไม่ยืมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามามีชื่อเสียงแล้วพอมีเงินอะไรเงี้ย คนก็จะเข้ามาขอยืมเงินเราเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยยุติธรรมเนาะวันที่เราไม่ค่อยมียืมคนอื่นไม่ค่อยได้
อืม
แต่วันที่มีเนี่ยแต่คนวิ่งเข้ามาหาเราเพื่อจะมายืมเรา มันก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆถ้าเพื่อนสนิทกันจริงๆผมว่าถ้ามันไม่ได้เยอะมากเป็นตัวเลขมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงได้แหละแล้วก็ยืมแล้วก็คืนนะอะไรอย่างเงี้ยให้มันคือมันถ้ามันมีครั้งที่3ครั้งที่4อ่ะครั้งแรก2 3มันจะดีไงนึกออกไหมมันจะมีการ คืนเงินตรงเวลาตามที่คำพูดหรือ
ตรงเวลา
อ่า
ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า1ยังไม่ดีเลย3 4 2 3 4มันก็ไม่ตามมา
ก็คือตัดเพื่อนได้ก็คือตัด
เขียนแล้วลูก
ครับ
ทุกวันนี้ยังมี
เออ
แล้วอย่าง
แบบ
ไม่หรอกถ้ายืมแล้วเงินมันมากจริงๆ
ช่วงที่
อืม
จนมันทำให้เราลำบากอันเนี้ยมันก็คง ต้องถาม
อย่างขออนุญาตถามกรณีแบบช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยที่มีข่าวว่าพี่บอยอาจต้อง
ครับ
ทำ
เหมือนว่างานอาจจะไม่ได้มีสะพัดอะไรเงี้ย
เป็นว่า เงินอาจจะไม่ได้สะพัดเหมือนเมื่อก่อนเรามีการ
อ่าฮะอ่าฮะ
ยืมไหมหรือว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ยืม
ยืม
ไม่ยืมครับไม่ยืมไม่ยืมไม่ได้ยืมใครครับยังไม่ถึงขนาดแย่ครับเพียงแต่ว่าตอนที่ออกมาพูดมันคือนักข่าวถามว่าช่วงนี้เป็นไงก็แค่บอกว่างานน้อย
ค่ะ อ่า อ่า
ยืมทำไมวันนั้นอ่ะ
เออก็แค่บอกว่างานน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินมันไม่เหมือนเดิมเนาะอะไรอย่างเงี้ยเงินเก็บใช้เงินเก็บอยู่ ประมาณนั้นผมไม่ได้แบบถึงขนาดแบบเฮ้ย สิ้นหวังแล้วชีวิตต้องไปเที่ยวยืมเงินคนอื่นมาเพื่อดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขนาด ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็เลยคืองานมันน้อยไงมันก็เลยกลายเป็นต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราอยู่วงการมานานอ่ะ20 ปีเราไม่เคยเจอแบบนี้ไงไอ้แบบที่แบบอยู่ดีๆงานมันหายไปเลย 90% อะไรเงี้ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจอื่นไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
คือถ้าเป็นไปได้พี่บอยจะไม่เอ่ยปากยืมเงินใครเลยถ้าไม่แบบสุดจริง
จริงๆถ้าไม่สุดจริงๆก็คงไม่เอ่ยปากครับไม่เอ่ยปากเพราะว่าผมก็เข้าใจได้แหละว่าการที่จะไปยืม ใครอย่างเงี้ยมันก็คงลำบากเพราะว่าผมว่าทุกคนก็ลำบาก ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มันก็คงไม่มีใครแบบสบายหรอกหรือว่า เพราะแต่ละคนมันก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะเราจะไปยืมเงินเขาแล้วไปเพิ่มภาระให้เขาหรือเปล่าเนี่ย ขนาดจะมายืมเงินเราเราก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยภาระเราตอนนี้มันก็แน่นๆแล้วนะอย่าต้องให้ต้องแบบอะไรเลยนะถ้ามันจะกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตมากก็โอเคแต่ไม่ต้องมาดีกว่า
แจ้งไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อน
พูดไปแล้วไงไม่ต้องมาดีกว่า
แล้วอย่างตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างที่
ก็ตอนนี้ก็ยังมีบริษัทดีว่าบายบอยภิษณุอยู่นะครับก็เป็นบริษัททัวร์เป็นทัวร์ไพรเวททัวร์ก็ยังจัดอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ ติดต่อผมได้ครับแล้วก็ยังมีร้านม่อนบอยก็ยังเปิดอยู่ก็4 เดือนแล้วครับก็ช่วงนี้ม่อนบอยก็ฝากด้วยสำหรับคนชอบกินปลาแซลมอนชอบกินแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็พวกแบบหมี่คลุกปลาแซลมอนอะไรเงี้ยครับแล้วช่วงนี้พยายามจะไปเปิดบูธแบบบ่อยๆให้แบบมีช่องทางออฟไลน์ในการแบบขายของให้คนที่อยากจะมาซื้อของเราด้วย
อีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เรื่องหนึ่งค่ะขออีกเรื่องหนึ่งกับภาพครอบครัวที่น่ารักน่ารักที่ใช้ร่วมกันค่ะที่ว่า
อ๋อ ครับ
พูดถึงตอนนั้นเราได้ตกลงกันหรือว่ายังไงกันบ้างคะก่อนจะเกิดภาพนั้นมา
โอ้ไม่ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะผมกับอแมนด้าเองอ่ะเรา ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
อืม
แต่เรายังมีลูกคนเดียวกัน เรายังต้องช่วยกันดูแลเขา
อืม
แล้วก็ เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันอะไรเงี้ยทุกวันผมก็ยังต้องโทรหาเขาเพื่อจะคุยกับเฟยาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็ช่วยกันเลี้ยงแต่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆจริงๆอแมนด้าเองเขาก็เป็น super mom เนาะ ผมก็คิดว่าถ้าผมไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีอย่างนี้ได้ยังไง
อ่า
เนาะมันก็เหมือนกับ เหมือนเขาเลี้ยงลูกแล้วเราก็เลี้ยงด้วยวันไหนแบบถ้าผมว่างผมไม่มีงานอะไรเงี้ยผมก็จะเอาลูกมานอนด้วยสัก 2-3 วันแล้วก็เอาไปส่งโรงเรียนเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยส่วนเขาเองก็ไปส่งไปรับคือเราจะคุยกันตลอดครับคุยกันตลอดว่าพัฒนาการลูกตอนนี้เป็นยังไงเราจะเลี้ยงเขาไปเนี่ยทางไหนดี
อ่า อืม อืมอืม
เรียนพิเศษอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พอมันมีงานอะไรที่มันเป็นงานพิเศษของลูกอ่ะ
ค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกว่า ลูกก็คงอยากเห็นพ่อแม่มาดูโชว์ของตัวเองเนาะมาดูเราเล่นมาดูเราทำกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ความเนี้ยมันผมว่ามัน
อืม
เวลามันจะผ่านไปเร็วมากอยากใช้เวลานี้กับลูกให้ดีที่สุดให้เป็น
อืม
ต่อให้เรามีปัญหากันเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกมีปมด้อยหรือทำให้เขามีความสุขลดลง
อืม
เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดด้วยการที่แบบ cheer up เขาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็สนับสนุนเขาในวันที่เขาอยากจะทำอะไรเนี่ยครับแล้วก็มันก็เลยเกิดภาพนั้นมา
เกิดภาพนั้นขึ้นมาแต่ว่าเราไม่ได้มีการแบบแบ่งเวลาว่าฉันจะอยู่กับลูกเวลานี้อะไรอืม
ไม่อะแล้วแต่วันเลยครับแล้วแต่วันเลยครับใครว่างก็ช่วยกันเลี้ยงอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีจะต้องกี่วันเธอเอามาอยู่ชั้นกี่วันอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันเราก็ต้องปรับให้ตรงตามงานของผมด้วยเพราะว่า
อืม
งานของผมเองก็มันก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นงานประจำเนาะ
อืม
มันไม่ได้เป็นงานเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็จะทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่จนสุดทางเลย
ต้องสุดทางอยู่แล้วครับเพราะว่า ผมรักลูกมากแล้วก็ผมก็อยากให้ลูกเป็นเด็กที่ดีที่สุดโตไปในอนาคตและเป็นเด็กที่มีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยอะไรที่ผมทำได้ผมก็ต้องทำ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ